ฮ่าเขาว่ากันว่าคำสอนแท้ๆของพระพุทธเจ้าอาจจะสูญหายไปตามกาลเวลา ไอ้ที่ร่ำเรียนกันอยู่ทุกวันนี้ก็ดูเหมือนจะผ่านการแต่งเติมมาแล้วทั้งนั้น โย สิงโต เราเลยสงสัยว่าคำสอนจริงๆของพระพุทธเจ้ายังเหลืออยู่ไหม หรือถูกบิดเบือนไปหมดแล้ว จริงไหมที่ว่าพระพุทธคตแท้ต้องฟังจากปากพระองค์ในยุคพุทธกาลเท่านั้น
คนทั่วไปมักมองว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าที่สืบทอดกันมายาวนานอาจถูกบิดเบือนจนไม่เหลือของเดิม แต่โยมมาหมุน อันที่จริงพระพุทธเจ้าทรงวางระบบป้องกันไว้แล้ว เรียกว่าสุคตวินโย คือวินัยของพระสุคต พระองค์ย่อมแสดงธรรมอันดีแล้วในเบื้องต้น ในท่ามกลาง และในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พระองค์ตรัสว่า วินัยของพระสุคตยังดำรงอยู่ในโลก เป็นไปเพื่อเกื้อกูลแก่ทนเป็นอันมาก เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย สุคตะวินโยคำนี้ไม่ใช่แค่รูปแบบการสอน แต่เป็นนกลไกป้องกันคำสอนไม่ให้เสื่อม เป็นรั้วกันความผิดเพี้ยนไปสู่คนรุ่นหลัง ทั้งเนื้อหา วิธีสอนและเป้าหมาย ล้วนสอดคล้องเข้าไว้ด้วยกันอย่างเป็นระบบ ทุกถ้อยคำที่พระองค์ตรัส ล้วนเกิดจากการกำหนดสมาธิอันแน่วแน่ เพื่อป้องกันไม่ให้มีข้อผิดพลาดในการแสดงธรรมจากต้นทาง และยังต้องผ่านเกณฑ์4ประการได้แก่ เป็นความจริง เป็นประโยชน์ เหมาะสมกับกาลและเวลา และสอดคล้องกับคุณลักษณะของผู้ฟัง หากไม่ครบในคุณสมบัติ พระองค์จะไม่ตรัสธรรมบทนั้นเลย ทุกคำสอนของพระองค์จึงสอดรับไม่ขัดแย้งกัน เข้ากันได้โดยประการทั้งปวง นี่แหละ คือต้นแบบแรกของการรักษาพระธรรมให้ดำรงอยู่ตามแบบพระพุทธเจ้า ถ้าเข้าใจตรงนี้จะเห็นว่าสิ่งที่รักษาศาสนาไว้ไม่ใช่พิธีกรรมหรือความเชื่อ มาหมุนลองสังเกตบทธรรมของพระองค์ดูสิ มักจะเริ่มด้วยการเรียกชื่อสาวก เพื่อบอกให้ตั้งใจรับฟัง เช่น ลูกก่อนอานนท์ดูก่อนสารีบุตร เธอทั้งหลายจงฟัง เราจักกล่าวในบัดนี้ จากนั้นพระองค์จึงแสดงธรรมเป็นระบบระเบียบด้วยพยัญชนะที่ประณีต เรียบเรียงไว้เป็นอย่างดี นั่นไม่ใช่แค่พิธีการทางคำพูดทั่วไปนะ แต่คือระเบียบการประกาศธรรมของพระสุคต ที่เราเรียกว่าสุคตะวินโย ซึ่งพระองค์ได้ส่งต่อให้สาวกไว้อย่างสมบูรณ์ที่สุด และก็เป็นหน้าที่ของสาวกที่ต้องจดจำทั้งบทพยัญชนะอย่างแม่นยำเพื่อไม่ให้ผิดเพี้ยนไปจากเดิม
แล้วถ้ามีคนเถียงว่าตอนนี้ไม่มีใครได้ยินพระองค์ตรัสโดยตรงแล้ว ทั้งพระพุทธเจ้าและสาวกผู้จดจำก็สิ้นชีพไปนานแล้ว จะมั่นใจได้ยังไงว่าสิ่งที่เราศึกษากันอยู่คือระบบถ้อยคำดั้งเดิมของพระองค์จริง ผ่านมาก็ต้อง2,000 กว่าปี จะไม่ผิดเพี้ยนบ้างเหรอ ฮะ
มีผิดเพี้ยนแน่นอนม้าหมุน จึงมีระบบป้องกันไว้หลายชั้นไงล่ะ อีกหนึ่งประการที่สำคัญคือหลักมหาประเทศ 4 เป็นหลักเกณฑ์ที่พระองค์วางไว้ให้ตรวจสอบคำสอน หากใครอ้างคำของพระพุทธเจ้า ก็ต้องดูว่าเนื้อหานั้นสอดคล้องกับหลักธรรม หลักวินัยอันเป็นแม่บทหรือไม่ ไม่ใช่อ้างชื่อพระองค์แบบเลื่อนลอย ให้ม้าหมุนนึกภาพตามนะ สมมุติว่าหากย้อนไปในอดีต มีผู้สามารถจดจำพุทธพจน์ในส่วนที่เป็นสาระสำคัญได้ประมาณ 500 คน แล้วให้แต่ละคนเขียนสิ่งที่ตนจำได้ลงในกระดาษ จากนั้นให้กระจายไปอยู่ตามภูมิภาคต่างๆ ทั่วโลก เมื่อเวลาผ่านไปย่อมมีบางส่วนสูญหาย หรือมีการเติมแต่งเนื้อหาใหม่บ้าง แต่ในอีก 2,000 ปีให้หลัง สามารถรวบรวมถ้อยคำเหล่านั้นกลับมาพิจารณา ถึงแม้จะไม่สมบูรณ์เช่นเดิมหรือมีส่วนเสริมเติมมาบ้าง แต่ท้ายที่สุดก็ยังพบได้ว่าสาระสำคัญอย่างอริยสัจสี่หรือมรรคแปดรวมถึงธรรมอันเป็นแม่บทอื่นๆ ยังคงปรากฏอยู่ครบถ้วน หากอ่านพระสูตรในเนื้อหาที่สำคัญ จะเห็นได้ว่าพระองค์สอนแบบย้ำๆและใช้ถ้อยคำเดิมซ้ำเพื่อรักษาส่วนสำคัญอย่างในหลักปฏิจจสมุปบาท เช่น พระองค์ตรัสว่า เพราะชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะจึงมี แล้วพระองค์ก็ตรัสซ้ำด้วยบทพยัญชนะเดิม โดยเปลี่ยนหัวข้อที่มีคุณสมบัติเดียวกันลงไป
งั้นแปลว่าถ้าสิ่งที่เราศึกษาไม่ตรงหรือไม่สอดคล้องกับอริยสัจสี่มรรคแปดขันธ์ห้าหรือปฏิจจสมุปบาท มันอาจไม่ใช่คำของพระพุทธเจ้า
ถูกต้องเลยม้าหมุน เพราะคำของพระพุทธเจ้าเป็นอากาลิโก คือไม่ขึ้นกับกาลเวลา สิ่งที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้ว นั้นถูกต้องตรงจริงก็ใช้ได้ตลอดกาล ไม่ต้องเติมแต่งอะไรเพิ่มเลย ปัญหาทุกวันนี้คือ คนมักใส่ใจฟังในคำของสาวกที่ไม่สอดรับกับพุทธพจน์ หรือปรับคำของพระองค์ให้ทันสมัยแบบผิดเพี้ยน ทั้งที่คำสอนพระพุทธองค์ตรัสไว้นั้น ดีแล้วในเบื้องต้น ท่ามกลางและในที่สุด สอดคล้องเข้ากันได้ทั้งหมด ไม่มีขัดแย้งกันเลย และอีกเรื่องอันตรายต่อศาสนาเรียกว่าธรรมสี่ประการเป็นเหตุให้พระสัทธรรมเสื่อมสูญ คือ 1. ภิกษุเล่าเรียนพระสูตรที่จำมาผิด บิดเบือนความหมายทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อน 2. ภิกษุว่ายาก ไม่อดทนรับฟังคำสอนด้วยความเคารพ 3. พระเถระทรงธรรมทรงวินัยไม่ถ่ายทอดพระสูตรให้ผู้อื่น เมื่อท่านเหล่านั้นจากไปจึงขาดผู้เป็นมูลราก 4. พระเถระไม่ปรารภความเพียรเพื่อบรรลุธรรม ประพฤติย่อหย่อนทอดทิ้งธุระในทางวิเวก เป็นเหตุให้ผู้มาภายหลังเอาเยี่ยงอย่างจนเสื่อมถอยไปตามกัน
ฟังดูน่ากลัวนะสิงโต งั้นชาวบ้านอย่างเราจะทำยังไงดีล่ะ ถึงจะมีส่วนช่วยรักษาคำสอนของพระองค์ไว้ได้
เริ่มจากศึกษาพระพุทธพจน์โดยตรงจากพระไตรปิฎกหรือฟังพระสาวกที่ถ่ายทอดโดยไม่บิดเบือน จงอย่าอิงแค่คำของครูอาจารย์ หรือคนทั่วไปที่ดูน่านับถือ แต่ต้องกลับไปหาคำสอนของพระตถาคตที่แท้จริงเท่านั้น ลำดับต่อมาคือ หมั่นพิจารณาคำสอนให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ พร้อมกับเจริญสติ เห็นธาตุขันธ์ทั้งห้าเป็นเพียงกองธรรมชาติ ไม่ใช่ตัวเรา นี่ก็เป็นหลักธรรมที่พระองค์พร่ำสอน เมื่อเห็นถูกต้องตรงจริงตามธรรม เท่ากับได้รักษาพระพุทธพจน์ ร่วมเป็นสักขีพยานให้กับพระองค์ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมเผยแผ่ธรรมที่ถูกต้อง ไม่เติมแต่ง ไม่แปลความให้เลยเถิด ให้ผู้คนเข้าถึงคำจริงได้เหมือนเดิม
โอเคเลยสิงโต เราเริ่มเข้าใจแล้วว่าคำของพระพุทธเจ้านั้นมีคุณค่ามากกว่าที่เคยคิดไว้ และถ้าไม่มีคนรักษา มันอาจหายไปจริงๆก็ได้
ใช่แล้วม้าหมุน สุคตะวินโย ระเบียบคำสอนพระศาสดา เป็นหัวใจของการคงอยู่ของพระพุทธศาสนา เราชาวพุทธทุกคนมีหน้าที่สืบทอดอย่างซื่อสัตย์ จงอย่ามองธรรมเป็นแค่ความเชื่อ แต่จงศึกษา ทดลอง สอดส่อง นำมาปฏิบัติ แล้วรู้แจ้งด้วยตนเอง ธรรมะไม่ใช่เรื่องลี้ลับ แต่มันคือกฎของชีวิตที่เราสามารถพิสูจน์ได้
โย ขอบใจมากนะสิงโต เดี๋ยวเราจะกลับไปเปิดพระไตรปิฎกอีกครั้ง แล้วเริ่มใหม่แบบตั้งใจเลยล่ะ
ฟังสนทนาธรรมที่ช่องชาวพุทธกลับใจ
กดติดตาม ไลค์ แชร์ เป็นธรรมทาน